ผักแต่ละสีมีประโยชน์แตกต่างกันอย่างไร และข้อดีของการกินผักมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการกินผักนะคะ ปัจจุบันนี้มีคนสนใจรับประทานผักกันเยอะมากขึ้นนะคะ เพราะว่าผักมีความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ ผักเป็นสารอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ต่างๆนะคะ แร่ธาตุพวกเอนไซม์อย่างนี้ด้วยนะคะ จะทำให้มีความจำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย การทำงานของระบบประสาท ระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยกำจัดสิ่งหมักหมมที่อยู่ในลำไส้นะคะทำให้การขับถ่ายปกติ ลดอาการท้องผูก และโรคริดสีดวงทวารนะคะ ป้องกันมะเร็งลำไส้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ระดับไขมันในเลือดนะคะ ควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ มาดูว่าผักแต่ละสีมีสารอาหารที่แตกต่างกันอย่างไร มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ตัวแรกเลยคือผักที่มีสีเหลืองหรือสีส้มนะคะ จะมีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงประสาทค่ะ และป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดต่างๆนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงด้วยค่ะ ต่อไปเป็นสารที่มีสีแดงค่ะ จะมีสารไลโคพีนนะคะ ซึ่งจะเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร และก็ป้องกันการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ด้วยนะคะสำหรับผักที่มีสีเขียวนะคะ จะมีสารคลอโรฟิลล์ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นต้านอนุมูลอิสระนะคะ ป้องกันเซลล์ถูกทำลายค่ะ แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นผักที่มีสารสีม่วงนะคะ จะมีสารแอนโทไซยานินค่ะ สารตัวนี้นะคะจะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ค่ะ ลดการเกิดโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกนะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้ออีโคไลที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นผักที่มีสีขาวหรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จะมีสารอัลลิซินค่ะ เช่นกระเทียมก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือดค่ะ ป้องกันการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะคะ และยังช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในร่างกายเรา และก็ระบบทางเดินอาหารด้วยค่ะ แถมยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ จะทำให้ชะลอความแก่ของเซลล์นะคะ นั่นคือทำให้เซลล์เราอ่อนวัยอยู่เสมอนะคะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าผักมีข้อดีหลายอย่างนะคะ และผักแต่ละสีก็มีข้อดีแตกต่างกัน มีสารอาหารที่แตกต่างกัน ควรรับประทานผักให้มากขึ้นนะคะ ในชีวิตประจำวันเรานะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองค่ะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ